สวัสดีครับ เรามาคุยถึงเรื่อง การให้เช่าที่ดิน 99 ปี หรือขายคอนโด 75% ให้ต่างชาติ อันนี้ผม Sopon Pornchokchai confirm ว่าขายชาติแน่นอนครับ อันนี้ก็ไม่ได้ต่อว่า รัฐบาลโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าคงจะอยู่ที่คนชง เรื่องเนี่ยครับ ซึ่งชงมาทุกยุคทุกสมัยนะ ตั้งแต่ น้าชาติหรือว่าน้าชวนน้าอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ จนถึงบิ๊กตู่ลุงตู่อะไรวันนี้เนี่ยครับ ว่ากันมาเรื่อย แต่ความจริงแล้วเนี่ยการให้ต่างชาติ เช่าหรือซื้อที่อย่างนี้เนี่ยครับ confirm ว่าขายชาติแน่นอน ทำไมผมรู้ล่ะครับ ก็เพราะว่าผมเป็นนายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากล มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเลยครับ รู้ว่า <coughs> การให้ต่างชาติซื้อหรือเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถึงจะ ไม่ขายชาตินะครับ แต่อย่างที่เราทำ ยังไงถ้าท่านดูอยู่ก็ช่วยกันแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็พยายามที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยครับ ผมเองก็ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง นะ ไม่ได้เป็นนักพัฒนาที่ดิน นะ ไม่ได้เป็นนายหน้า นะ หน้าที่หลักของผมก็คือการเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยครับ ตีราคาทรัพย์สินเพื่อการซื้อขายจำนองจำนำแบ่งแยกมรดกหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ได้ไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ขายชาติประเภทนี้นะครับนะถ้ามีโครงการไหนที่เป็นประเภทที่ขายชาติอย่างนี้นี่ผมเองก็คงจะไม่ไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยครับนะ ดังนั้นเรามาคุยกันในเรื่องนี้หน่อยนะครับ ขออนุญาตแชร์ไปใน ที่ต่างๆเผื่อว่าจะได้ เห็นกันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าความเป็นธรรมมันอยู่ข้างเราครับ แต่โอกาสที่จะพูดมันน้อยนะจะไปพูดวิทยุกรมประชาสัมพันธ์อสมทหรืออะไรต่างๆนี่โอกาสยากนะครับ นะแล้วก็อาจจะมีพวกเชียร์การขายชาติเยอะหน่อยเป็นต้น ถ้าไม่บอกก็ขายชาติ วันนี้เนี่ยครับผมเจอ คุยกับทาง ผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับของบริษัทพัฒนาที่ดินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในประเทศอินโดนีเซีย ผมก็ถามเขาว่าถ้าต่างชาติมาซื้อคอนโดเนี่ยครับในอินโดนีเซีย ซึ่งส่วนมากเขาจะไปซื้อที่บาหลีนะครับ ที่อื่นก็คงจะไม่ไปหรอกครับนะเพราะว่าอาจจะไม่รีเจอเท่าบาหลี จริงๆแล้วบาหลีเนี่ยมีคนไป เที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยมากกว่า กรุงจาการ์ตาซะอีกนะครับ ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ประเทศไทยกรุงเทพนี่คนมาเที่ยวกรุงเทพมากที่สุด อาจจะไปเชียงใหม่ ภูเก็ตอาจจะรองลงมานะครับ แต่ว่าที่อินโดนีเซียนี่ไปที่บาหลีเป็นอันดับหนึ่ง กรุงจาการ์ตาไม่ค่อยมีคนไปหรอกครับ เพราะไม่ค่อยมีอะไรให้เที่ยวนะครับนะผมก็ไปเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังที่อินโดนีเซียไปมาทุกที่นะครับ นะหลายที่หลายที่นะครับนะเกาะสุลาเวสีก็ยังไปมาแล้ว นะก็เลยรู้ว่าเป็นอย่างนี้ นะผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ที่อินโดนีเซียเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาก็บอกว่าต่างชาติเนี่ยจะไปซื้อคอนโดที่นู่นเนี่ยนะครับ ต้องมีภาษีซื้อนะครับประมาณ 10-15% ราวๆนี้คือถ้าเราไปซื้อต้องเสียภาษี นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปซื้อส่งเดชได้นะครับนะคนท้องถิ่นก็ซื้อธรรมดาแต่เราเป็นคนที่ต่างชาติไปซื้อเนี่ยต้องเสียภาษี ถ้าเป็นยุโรปนะครับอาจจะ10กว่า 20% ถ้าเป็นฮ่องกง 30% โอ้โห สมมติคอนโดที่ฮ่องกงราคา20ล้านนะครับเราจะไปซื้อเนี่ยต้องพกเงิน6ล้านไปด้วย ก็คือ 20% ของเอาขอโทษที 30% 30% ของ20ล้านเนี่ยก็คือ6ล้านเนี่ยครับเพื่อว่าเอาให้รัฐบาลฮ่องกงไปพัฒนาประเทศ บ้านเราไม่เก็บครับ ไม่เก็บสักบาทนึงเลยครับ นะ สิงคโปร์นี่หนักกว่านี้นะครับสิงคโปร์นี่บอกเลยต่างชาติจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ครับต้องเสียภาษี 60% คือในสิงคโปร์นี่เขามีบ้านอยู่เนี่ยครับประชากรก็อาจจะมีอยู่ประมาณสัก 5-6 ล้านคนนะครับแต่ว่า นะ บ้านส่วนใหญ่ 80% เนี่ยครับสร้างโดยการแข่งชาติของสิงคโปร์ คนสิงคโปร์ซื้อได้ต่างชาติห้ามแตะนะครับ อีกประมาณ 15-20% เนี่ย เป็นบ้านที่สร้างโดย ภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนใน สิงคโปร์นี่สร้างบ้านไปแค่ 20% นะครับของเรานี่การแห่งชาติสร้างบ้านไปถึง 1% นะครับแต่ว่า เอกชนสร้างบ้านมากเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นในสิงคโปร์เนี่ยต่างชาติสามารถที่จะซื้อบ้านได้ในสัดส่วนประมาณสัก10 15-20% ของทั้งหมดเพราะว่าพวกที่เป็นการแห่งชาติของสิงคโปร์นี่ห้ามซื้อนะครับ ทีนี้ ที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าต่างชาติไปซื้อคอนโดพวกนั้นเนี่ยที่เอกชนสร้างเนี่ยครับต้องเสียภาษี 60% แสดงว่าคอนโดราคาที่สิงคโปร์เสียว่าประมาณสัก40ล้าน ต้องเอาเงินไปอีก24ล้านเอาไปให้ รัฐบาลสิงคโปร์ไว้พัฒนาประเทศเพราะเราไม่เคยไป เสียภาษีให้เขาเลยอยู่ดีๆเราจะไปชุบมือเปิบเนี่ย ซื้อทรัพย์สินมาเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ บ้านเราไม่เคยเก็บ มีผู้ที่เสนอแนะว่าเราจะให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ภาษีนี้ประเทศอื่นก็เก็บเราไม่เก็บ และอย่างนี้ขายชาติไหมครับ และอย่างนี้ประเทศชาติได้ประโยชน์ไหมครับกระตุ้นเศรษฐกิจไหมครับไม่ได้กระตุ้นอะไรเลย เพียงแต่ว่าคนขายได้สตังค์นะครับ คนขายได้เงินแต่ว่าประเทศชาติไม่ได้อะไรด้วย นี่แค่ภาษีตัวเดียวนะคือภาษี ซื้ออสังหาริมทรัพย์ อินโดนีเซียประมาณสัก 10-15% นะครับยุโรปเนี่ยจะประมาณสัก 20% 10 กว่า 20% นะครับสิงคโปร์ฮ่องกงนี่ 30% สิงคโปร์ 60% ไทยไม่เก็บ อย่างนี้แย่ไหมครับ มีข้อเสนอแนะของ สมาคมด้านอสังหาริมทรัพย์ของคนนู้นคนนี้เนี่ยเสนอกันส่งเดชไปเรื่อยนะครับไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย นะครับ หรือพูดแค่นิดเดียว อีกภาษีหนึ่งที่ต้องเก็บก็คือภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของคนไทยไม่เสียนะเสียนิดหน่อยต้องบ้านราคาเกิน50ล้านขึ้นไปเนี่ยเสียภาษีล้านละ200บาททุเรศไหมครับล้านละ200บาททุเรศไหมครับนะ ที่อเมริกา 1-3% ของราคาตลาดนะครับผมก็ยกตัวอย่างบ่อยๆนะท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเคยมีบ้านในอเมริการาคา70ล้าน ปีนึงต้องเสียภาษีประมาณ 700,000 70ล้านเสียภาษี 700,000 1% แต่ถ้าเป็นเมืองไทยฝรั่งมาซื้อคอนโดมาซื้อรีสอร์ทที่ภูเก็ตราคา70ล้านราคาประเมินราชการแค่30ล้าน20ล้าน ไม่ต้องเสียภาษี อย่างนี้เสียเปรียบไหมครับ ถ้าเราไปซื้อเมืองนอกต้องเสียภาษี 1-3% ของราคาตลาด แต่ถ้ามาซื้อเมืองไทย ราคาประเมินราชการถูกมากนะครับไม่ถึงเกณฑ์50ล้านไม่ต้องเสียภาษีหรือเสียก็ล้านละ200บาทเสียไปเถอะ ค่าแท็กซี่ที่จ้างไปสำนักงานที่ดินเนี่ย อาจจะเกินกว่า200แพงกว่าภาษีอีก อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ขายชาติไหมครับขายเห็นเห็น เรื่องแบบนี้มีคนอื่นเสนอไหมนอกจากผมไม่มี หรือมีนิดๆหน่อยๆนะแทบจะไม่มี เราต้องคิดเลยครับเราไปซื้อเมืองนอกต้องเสียภาษีอย่างนี้ดังนั้นคุณมาซื้อบ้านเราเนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษีเหมือนกับที่อารยประเทศก็มีกัน ตามราคาตลาดไม่ใช่ตามราคาประเมินราชการนะครับ ท่านทราบไหมครับราคาประเมินราชการเนี่ยแถวที่แพงที่สุดนะแถวสยามชิดลมเพลินจิตแถวนั้นเนี่ยตารางวาละ3.6 ล้าน 1ตารางวานะ3.6 ล้านใช้แบงค์พันปูประมาณสัก10ชั้นอะ แต่นะครับ ราคาประเมินราชการนะ800,000 750,000 850,000 900,000 ล้านหนึ่งแค่นั้นเอง ต่างกับราคาตลาดประมาณเกือบ 3-4 เท่า นี่เป็นการเอื้อคนรวยโดยเฉพาะนะครับ อย่างนี้นี่ใช้ไม่ได้ นะดังนั้นก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับถ้าต่างชาติมาถือเกณฑ์อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องบอกสิคุณผมไปซื้อบ้านคุณเนี่ยผมต้องเสียภาษีตั้งเยอะดังนั้นคุณมาซื้อบ้านผมก็ต้องเสียภาษีเหมือนกัน อย่างนี้พูดได้เหมือนกับว่าเราส่งลูกไปเรียนที่ออสเตรเลียนะออสเตรเลียนะครับ ไปเรียนที่นู่นนะครับ เราต้องเสียค่าเทอมแพงกว่าเด็กออสเตรเลียนนะเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ที่นั่นไม่เคยเสียภาษีให้เขาเลยอยู่ดีๆเลยมาชุบมือเปิบนะใช้บริการการศึกษาของเขาในราคาถูกนี่คงไม่ได้ นะเขาอาจจะไม่ได้ใจกว้างแบบเยอรมนีนะเรียนฟรีมาเลยนะแต่ว่าที่นั่นไม่ใช่นะครับนะดังนั้นเราก็คิดแบบเดียวกันนะคุณมาซื้อของบ้านเราเนี่ยต้องเสียภาษีที่เหลือสิ่งปลูกสร้างในอัตราประมาณสัก 1-3% เหมือนกันเอาแค่ 1% ก็พอนะครับ มีอะไรอีกไหมครับมีครับ ภาษีกำไรนะฮะอย่างเช่น ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยบ้านราคา40ล้านใช่ไหมครับที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย แต่ว่าตอนขายเนี่ย40-70ล้านนะครับแต่ว่าตอนซื้อมาเนี่ยราคาแค่30แปลว่าอะไรแปลว่าได้กำไร40ล้านไอ้40ล้านนี่นะต้องเสียภาษี 20% โอ้แม่เจ้า กำไรตั้ง40 ล้านคุณจะให้รัฐบาลสัก8 ล้านน่ะ 20% ไม่ได้เหรอมันก็น่าจะได้นะแต่บ้านเราเป็นไงแทบไม่เก็บเลย นะแทบไม่เก็บเลยคำนวณตามราคาประเมินราชการนะครับแล้วก็มียกเว้นนู่นนี่อะไรสารพัดตกลงแทบไม่เก็บเลย อย่างนี้ ถ้าเราให้ต่างชาติมาซื้อโดยที่ไม่เสียภาษีอย่างนี้นี่เมืองไทยเราเสียหายไหมครับ เมืองไทยเราไม่ได้เลย นะได้แต่พวกต่างชาติที่ได้หรือว่าคนที่ได้อีกอย่างคือพวกที่คนไทยอ่ะนะที่ขายทรัพย์สินไป ได้ไปต่อเดียวหลังจากนั้นก็จบแล้ว มีไหมครับมีครับ ภาษีมรดกไงครับนะ ผมไปประเมินสกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโด นะคนไทยไปซื้อได้ครับ แต่เมื่อไหร่จะขายสมมติราคาประมาณ200 ล้านแล้วกัน นะมันเก็บภาษี10 ล้านแรกก็เสียภาษี10มา20 ล้าน50 ล้านเสียไปเรื่อย พอถึง100 ล้านที่150ตามราคาตลาดเนี่ยนะครับ ตามราคาเมืองไทยแล้วนะบาทเนี่ยนะครับ ก็ ต้องเสียภาษีถึง 55% เกินครึ่งต้องเสียภาษีถ้าเป็นมรดก กองมรดกนี้ต้องเสียภาษี บ้านเราเก็บไหมครับไม่เก็บ ไม่เก็บ คือเก็บเหมือนกันนะแต่ว่าต้องบ้านทรัพย์สินนั้นกองมรดกนั้นเนี่ยมีราคา100 ล้านบาท ถึงจะเก็บ อย่างนี้เสียหายไหมครับโอ้โห เราจะไม่ได้เก็บอะไรก็เลย อย่างนี้ขายชาติไหม คนที่ชอบเสนอให้รัฐบาลทุกรัฐบาลเลยนะรัฐบาลที่แล้วก็เสนออย่างนี้นะรัฐบาลนี้ก็มีคนชักใยเสนออย่างนี้อีกแล้ว นะ มัน ไม่ได้ช่วยประเทศชาติเราดีขึ้นเลย นะทำให้ประเทศชาติเราเศร้าหมองมากกว่า แต่ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ย เราต้องคิดให้ดีๆเนี่ยครับว่าเอ๊ะเราให้ต่างชาติซื้ออย่างนี้เนี่ยทำไมเหมือนบางคนบอกเนี่ยครับนะฮ่องกงเนี่ยจีนให้อังกฤษเช่าฮ่องกง99 ปีเพราะไปแพ้สงคราม เราก็ไม่ได้แพ้สงครามที่ไหน แล้วถ้าเปรียบเทียบเมืองนอกเป็นยังไงอ่ะเอ้า เมืองนอกเนี่ยนะเมืองจีนเนี่ยนะครับเขาให้คนจีนเขาแท้ๆเนี่ยนะเช่าได้แค่70 ปี นะคนจีนเขาแท้ๆยังอยู่ได้แค่70 ปีต่างชาติเลยครับไม่เกิน50 ปีอ่ะ3 40 50 ปี เท่านั้นเองไม่ถึง70 ปี เวียดนามก็เหมือนกัน นะ หลายๆประเทศก็เหมือนกัน ลาวอินโดนีเซีย30 ปีพออย่าไปเช่าเยอะนะ แต่ว่าเมืองไทยเรานี่จะให้99 ปีดูสิ ได้ผลดีไหม เสียหายไหม นะครับไม่มีชาติไหนก็ทำอย่างนั้นอาจจะมีอินโดนีเซียบอกโอ้ไอ้ขอโทษทีสิงคโปร์บอกเช่า99 ปี999 ปีอันนั้นตามทฤษฎีครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะ Urban Redevelopment Authority เนี่ยให้เช่าที่ดินเป็นแปลงให้ไปเช่าสร้างตึกอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อาจจะ60 ปี นะไม่ได้อยู่กันแบบยาวนานอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้น ไอ้ที่คิดอย่างเงี้ยคิดผิด ชัวร์ขายชาติชัวร์ confirm นะดังนั้นผมเลยอยากบอกรัฐบาลเนี่ยอย่าไปฟังไอ้พวกที่ยุเป็นบางช่างยุให้เราทำแบบนั้น นะเสียเกียรติประวัติของเราขนาดบิ๊กตู่ยังถอยมาแล้ว นะถ้าเราดันทุรังต่อไปนี่นะครับสร้างปัญหาแน่นอน บางคนบอกโอ้ยไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าเราสามารถให้ต่างชาติมาซื้อเนี่ยนะครับมันจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นะมีคนมีงานทำงานอะไรครับก่อสร้างบ้าน นิดหน่อย นะคนใช้ในบ้าน เขาอาจจะไม่จ้างนะครับว่าจ้างพม่ามาแทน อย่างนี้เสียหายไหมครับ นะคิดดีๆนะครับอย่าให้ประเทศชาติเราเศร้าหมอง นะอย่าให้ประเทศชาติเสียหายนะครับจากการที่มาให้ต่างชาติมา เช่าที่ในประเทศไทยของเรานะครับนะคงไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีแน่นอนนะครับนะ มีคำถามอะไรไหม ไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับว่าในการที่ให้ต่างชาติเช่าที่ระยะยาวหรือว่าขายอะไรต่างๆเนี่ยครับนะย่อมที่จะทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวอย่างแน่นอนนะขอให้ทุกท่านช่วยกัน คัดค้านนะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับนะ คุณติ่งบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจที่ไหนล่ะตอนนี้รัสเซีย นะแย่งงานคนภูเก็ตหมดแล้ว ไม่เชื่อถามคนภูเก็ตได้นะที่ภูเก็ตเนี่ยครับรัสเซียนี่มันมีช่างทำผมมาด้วยเองด้วยนะ ช่างทำผมมาทำผมให้คนรัสเซียที่นี่เอง เนี่ยผมก็คิดว่าของรสนิยมเดียวกัน ค่าแท็กซี่ที่ภูเก็ตผมเคยนั่งมาแล้วนะจากภูเก็ตเข้าเมืองเนี่ยอาจจะประมาณสักแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยอาจจะประมาณสัก 600-700 บาทนะครับ ปรากฏว่ารัสเซียนี่หัวใสครับมี Grab มีแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่ของพวกเขาเองครับ ตกลงไม่ได้ใช้บริการไทยเราเลย ต่อไปคงจะนะ แย่แน่นอนนะเราคิดดูง่ายๆนะครับถ้าเราไปที่ปักกิ่ง นะผมเคยไปสอนหนังสือที่ ชื่ออะไรนะ ฮกเกี้ยนเนี่ยอะไรนะ เสี่ยเหมือนที่เสี่ยเหมือนหมาเลยเสี่ยเหมือนเนี่ยนะครับนะเกิดผมไปอยู่ที่นั่นที่เสี่ยเหมือนหรือว่าที่ ปักกิ่งเนี่ย เกิดว่าผมมาอยู่ที่นู่นพักมาพักเพลินๆไม่รู้จะทำอะไรดีนะลงมาใต้ถุนตึกนะขาย ปาท่องโก๋ได้ไหม <laughs> คงไม่ได้นะโดนจับแน่นอนแต่อยู่เมืองไทยนี่คนจีนอะไรต่างๆก็มาขายอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลย อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ก็เลยขออนุญาตฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อว่าเราจะได้ไม่ ถูกเขาเอาเปรียบไปมากกว่านี้ เอาละครับอันนี้ก็ขออนุญาตล่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ว่างๆค่อยคุยกันใหม่ สวัสดีครับ